สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น เอ็ม เค สอง ครับ มั้งนะ เขาเรียกกันอย่างนี้มั้ง เอ็ม เค หนึ่ง ก่อนก็ได้แล้วกันครับ เอ็ม เค หนึ่ง ก่อนแล้วกันครับ หรือว่าปืนไฟสุกสกาวหรือ flare gun นะครับ ไม่รู้ว่าเคยลงมายังนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆข้างบ้านนะครับ หรือว่าญาติๆบอกว่าอ้าวลองสอนไปให้หมดสิ เห็นชอบเล่น อ่ะ ก็เลยก็มาสอนเนี่ยนะครับ ขอตัดไป เอ้ย ไม่ต้องตัดหรอกครับ ขอโทษครับ เลือกแต่ละด่านกันนะครับ มาครับ ก็คือพี่ก็จะมาสอนว่า ทุกคนคงนึกว่าไอ้เฮียนี่แฮกนะครับ คือคนที่ลงแล้วก็เงียบๆไปก่อนนะครับ ก็คือยิงธรรมดาปึ๊บมันยิงประมาณนี้ปึ้มปึ้มเหมือนหมาเนี่ยขอโทษนะครับแหลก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 นะครับนะครับ จะอยู่ที่เราแรกๆยิงมันจะเป็นอย่างนี้ ปิ้ว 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 นะครับ พี่ขอแนะนำว่าให้กดนี้ยิงค้างไว้ แล้วกดนะเป็นแม็กเร็วครับ กดกดรัวๆครับเห็นไหมมันจะเร็วขึ้นนะครับ ปิ้ว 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 แล้ว flare gun นะครับ พี่จะบอกว่าอย่ายิงตรงครับ มันเป็นกระสุนบินนะครับ ไม่ใช่กระสุนถึงเลยครับ ยิงปุ๊บนะครับ ต้องยิงดักนะครับ ต้องกะระยะนะครับย้ำนะครับ flare gun นี่แรงจริงครับ ถ้าไม่มีชุดเกราะกันนี่กันไม่อยู่ครับ ไม่ต้องจำเป็นเล็งตัว ไม่ต้องเป็นเล็งเล็งหัว เอาให้ยิงโดนพอครับนะครับ คือพี่ไม่ค่อยถนัดอันนี้นะนะครับ แล้วอ้าวแล้วก็พี่ก็ลืมบอกข้อเสียของ เอ็ม เค หนึ่ง กับ เอ็ม เค สอง นะครับ ข้อเสียของมันคือปืนนี้นะครับ ยิงง่ายกว่านะครับ แต่มันจะไม่ล็อกนะครับ มันจะไม่ล็อกนะครับ ไม่ล็อกยังไง เหมือนมันไม่ล็อกหัวมั้งครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวพี่ยิงให้ดูนะครับ ยิงตรงๆปุ๊บ มันจะตรงเดียวใช่ไหมครับ มันจะตรงอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็ม เค สอง นี่มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะย้อยลงมาเลยนะครับ มันจะย้อยลงมานิดนึงอะนะ หลุดละ คือห้ามปล่อยนะครับ ถ้าเกิดเราออโต้ไปแล้วนะครับ คือกดเปลี่ยนเงี้ยเลยครับ มันจะเหมือนเป็นบั๊กหรืออะไรไม่รู้ครับ มันยิงเร็วอยู่ตลอดเลยนะครับ ปิ้ว ปิ้ว ห้ามกดปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยหรือว่าหลุด หลุดมือที่ยิงเมื่อไหร่นะครับ มันจะหลุดทันทีนะครับ ยกเว้นคนที่ชำนาญแล้วนะครับ เขาจะกลับมากดทันอีกรอบนะครับ ก็ถือว่าดีไปนะครับ นะ ก็อ่า เดี๋ยวแมตช์ต่อไปพี่จะมาให้ดู เอ็ม เค สอง กันเลยนะครับ หรือว่าไม่รู้กันนะ จำชื่อไม่ได้ พี่ไม่ค่อยได้จำชื่อครับ จำแต่รูปปืนนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่บอกข้อมูลละเอียดไม่ถึงใจเพื่อนๆนะครับ กดเร็วๆสิ แม่ ค้างแล้วมั้งนะครับ ต้องขออภัยนะครับ คือเป็นเพราะเกมหรือเป็นเพราะเครื่องก็ไม่รู้ครับ ช้านะครับ เราจะมาลองปืนไฟสุกสกาว เอ็ม เค สอง นะครับ เอ้ย มันชื่อเดียวกันนี่หว่า ปืนไฟสุกสกาว อ๋อ ใช่ ชื่อเดียวกันนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ค่อยได้จำนะครับ อ่า ด่านนี้ก็ขอเลือกเป็นด่านที่ผมชอบแล้วกันนะครับ นะครับ ก็จะยิงให้ดูเลยนะครับ นะครับ มันจะยิงแล้วมันจะย้อยลงไปนะครับ และอีกอย่างครับ อันนี้น่าจะเร็วกว่านะครับ ปิ้ว ปิ้ว ถามว่าอันนี้มันล็อกยังไง สมมุติถ้ามันเดินเนื้อเนื้อข้างๆอย่างเงี้ย เห็นป่ะ มันจะถือว่ายิงโดนเลยนะครับ มันจะถือว่ายิงโดนเลยนะครับ แต่ข้อเสียของอันนี้ก็คือ มันยิงมันจะไม่ตรงนะครับ ซึ่งจะกะยากกว่าเดิมครับ ยกเว้นคนที่ถนัดก็จะคิดว่า อันนี้ก็กะง่ายกว่าครับ อยู่ที่ความชำนาญของคนนะครับ ไม่ได้อยู่ที่อะไรครับ ซึ่งพี่ก็แนะนำว่าต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกหัดกะหัดยิงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะเก่งเองแต่ข้อเสียของ เอ็ม เค หนึ่ง ก็คือ มันไอ้นั่นนะครับ มันยิงไอ้เกาะนักไอ้นั่นอะฮีโร่ฮีโร่ดำอะฮีโร่จีนอะสีดำอะนัดเดียวไม่ตายครับ จะเหลือเท่าติ่งมดอีกเม็ดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็ม เค สอง ครับ จะนัดเดียวตายทันทีครับ จะไม่ต้องมานั่งยิงซ้ำนะครับ แต่ข้อเสียของแต่ละปืนก็มีทุกปืนนะครับ ข้อเสียก็มีทุกปืนนะครับ ไม่มีอันไหนไม่มีครับ บาลอนก็ยังต้องมีนะครับ ปืนมีลูกซองที่ดีครับนั่นนะครับบาลอน มันยังต้องมีนะครับ คือมันยิงช้านะครับไกลก็จริงครับ ตอนนี้เหมือนเขาปรับให้มันอ่อนลงแล้วมั้ง แต่ก็ยังจังไรเหมือนเดิมอ่ะ นะครับ เอาหลุดมาครับปรับมือมา แล้วอย่างครับอันนี้ยิงแล้วไม่มันจะไม่ขึ้นว่า เป้าปืนติดอยู่ตรงไหนครับจะไม่รู้ว่ายิงโดนตรงไหนนะมันจะไม่ขึ้นว่ายิงติดตรงไหนแต่ถ้าเป็น เอ็ม เค หนึ่ง นี่มันจะมีลูกไฟติดตอนที่เรายิงนะครับจนกว่าศพจะหายนะ น่าจะนะ ให้สังเกตมานะครับ นั่นนะครับ ฝึกไปเรื่อยกะ เน้นกะ เน้นกะระยะ เน้นความเร็วความคล่องแคล่ว เกมนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าโทรศัพท์คุณแหลกหรือว่าโทรศัพท์คุณช้านะครับ มันจะเล่นไม่สนุกทันทีเลยนะครับจะเป็นเกมที่น่าเบื่อเลย นะครับ คือ พี่ก็ไม่ได้แนะนำให้น้องไปซื้อใหม่นะครับก็แล้วแต่คนถนัดนะ คือพี่ว่านะสำหรับพี่นะ เกมเนี้ยถ้ามันแหลกนะ มันจะไม่สนุกเลยช้าบอกว่าน่าเบื่อนะ นะครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับการฝึกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเอาไปเล่นกับคนเลยนะครับจะไม่เล่นกับบอทนะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและ ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ก็ใครอยากให้ผมรีวิวปืนอะไรต่อไปหรือว่าสอนอะไรก็ ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ